นี่ค่ะ มาแจกน้ำพวกแห่สงกรานต์จ้านี่
กล้องน่ะลงบ่ชัดจัง
กล้องแจ้งดีอยู่ดอก
เกี่ยวรุ่นใด ไปเบิ่งไปเบิ่งตอนเขาตักน้ำแข็ง
เด้อจ้า
โอ๊ย
น้ำหวาน น้ำหวาน
ตักโลดนะ เออ เอาเด้อ ได้หน่อยกินน้ำ
เขาแห่มาบ่ทันฮอดอยู่ ตักไว้ ตักไว้
น้ำส้มกับพี่นากินบ่ น้ำส้มจ้า
หลานสาวค่ะ หลานสาวเฮ็ดกับหลานชายเฮ็ดน้ำหวานแจกพวกแห่สงกรานต์ มาจ้า มาเอา มาเอา มาเอาน้ำฟรี น้ำฟรี เขาแจกน้ำฟรีนี่ ย่างมาเอาเด้อจ้า ผู้ใดหิวน้ำย่างมาเอา มาค่ะ มาเอาน้ำ มาเอาน้ำหวานค่ะ แจกฟรี แจกฟรี มาเอาล่ะ มาเอา
นี่จ้า
หยิบเอาเลย
เจริญ เจริญ ท่านเศรษฐี เป็นอาหารที่ควายพวกเนี้ย น้ำที่หยังอ่ะ
อันนี้น้ำส้มจ้า อันนี้ชาไทยกับอันนั้นนมเย็น
มาเอาลูก มาเอา
มาลูกมา มา เจ็ดคน มาเร็ว
ท่าแดด โอ้ย
แขกบ้านไหนฮัม
แขกมาแต่ผู้คน
แขกไม่ใช่นี่งามครับเว้ย
นะ บ่ จงเขาอย่างงามเลยเด้
ตื่นเลย
เฮ็ดบ่คือหมู่อีหลีติ
เห็นว่าคนไหนเนี่ย
เพื่อนกัน เฮ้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  จอดก่อนแล้ว เอาแล้วลุงโสอะ ย้อนเสียลุงโส อ่ะลุงโสแหม
เอาบักโสน่ะ
เออ ขอน้ำมนต์นำแน่จ้า สาธุ
30 ล้าน
นี่เด้อค่ะ รูปเหมือนหลวงพ่อใหญ่ เขาก็ พู้นทางพู้นก็มี โยนได้บ่ไกลแต่ละเนาะ อันม้วนๆ แหม ยังเท่
อุ้ย
สวยค่ะ สวย
ความจำบ่ได้
ว่าสิไปหาต้นปูอยู่ฟ้าภูฟ้าเอามาให้
บอกว่ามาสวยเจ้า บอกว่ามาสวยเจ้า เดา เดา เดา
<laughs>
สายตาพ่อมอยังเรียนนอนโซยังกระพอหน้าเพิ่นโลโตนสายตาเจ้าของยังได้จองต้องให้น้องคำเมินเบิ่งแต่ตาปากให้บอกกล้าเอิ้นตำนี้กลับมามันบ่น้องคนสายตามองมาดอกว่าโตดอกงามแต่ผับโซภามาให้เป็นยาแก้จนฝากความมาสวยเดาฝากความมาสวยเดาฝากความมาสวยเดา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  โอ้ยเอวดีปะนี่ย่ำสีสีสันได้ ขอความมาสวยเจ้ายังหล่อยำแรงสังหอนบอกห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตาบอกห่วงใยคนก็ให้รู้ตน สายตา ครับผมตามคิวนะพี่นะใจเย็นๆครับ เอาผัวเผลอเจอกันเด้อ
อยากบอกในใจว่าน้อง
หักอ้ายเอ สองนี้เก่ากันน้องนี้สองนี้กับคู่กันน้องนี้ อ้ายกันเมียเก่าสองคนน้องกันหัวต้นหยุดสอนละห้องกันห้องกันโอเคเนาะแล้วห้องคู่กันเด้อโอ้ยเนาะแล้วห้องคู่กันเด้อปัญญาหัวเพ้อไปมาเป่าปัญญาหัวเพ้อ ไปมาว้าวเออ แต่เธอด้วยดอกแค่ค่ะ พิเศษคนน่ารักข้างหน้าด้วยแล้วกันนะ คนใจดำแต่คำว่าแค่บ่เป็นจึงได้ใจเย็นทำเป็นเหมือนบ่มีกันอ้ายในวันนี้ก็คือไอ้ในวันนั้นอาการของคนแค่กันไม่ไล่ตา ไม่เลี้ยวตา